Enemy there.
ยังอยู่นะ
อยู่ใช่ไหม
ครับ ไม่มีก่อเลยพี่ชาย
เหมือนกัน
พี่ ไม่มีเลยเหรอไอ้หนุ่ม
อืม
เอาได้แล้ว มันโดดมาละ
มีคนมามีคนมาแหละ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
Enemy. We're under attack.
มาดิ เปลี่ยนทิ้งดีกว่า
เริ่มชุบแล้ว
ใช่ครับ น่าจะมา
The safe zone is shifting.
อุ้ยไม่โดน ข้างล่างเขายิงอะไรกันอะพี่
ไม่รู้
Loadout airdrop incoming.
เอ็มมาเอ็มมาเอ็มมา วิ่งไปนู่นแล้วเอ็มมา
Enemy.
จะขึ้นเหรอ ขึ้นเหรอ
ยังไม่ขึ้นใช่ไหมโอเค
มาพี่ข้างบนมา
Enemy.
พี่เจอสองคน
Enemy hit.
ล้มหนึ่ง
Enemy.
อ๊ะ
Enemy.
ล้ม อะไรกูมีเก็บตก
Another enemy
Double kill.
แอบชุบอ่ะ
down. I'm so used to it.
แอบ ชุบอ่ะ
อืม
Reloading.
Enemy spotted.
ตัวปลอมตัวปลอม
Emergency jab here.
skill ใหม่แล้วเหรอ โอ้โหไม่เห็นเลยเนาะ เอเชียชุบตัวเอง
มันทำอะไร
ด้วย
Weapon here.
skill มันน่าปรับใหม่ยังไม่ได้อ่านรายละเอียด skill ที่ปรับใหม่แต่มันเหมือนทำให้ ทิ้งตัวปลอมไว้แล้วตัวเองก็กลายเป็นเงาเสียวขาว
Enemy there.
หรือล่องหนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
Re.
Mega kill!
หัวผมเนี่ย
โอเคแป๊บนึงอืม
ผู้ยิงอะไรวะ เดี๋ยวไอ้หนุ่ม
ยินอะไรกัน
The safe zone has been redefined.
Enemy there. Reloading.
อยู่ไหนวะ
จ้าลูกหมด
Wiped out.
อยู่ข้างบนเห รอ
Another enemy down.
Double kill.
ใช่ครับ
I'm so used to it.
ไหวพี่ แล้วคุณเอ็กซ์อยู่คนเดียว ไม่นะ
เล่นได้อยู่
ไม่น่าห่วงหรอกเขาหรอก น่าจะห่วงเราเองเนี่ย
เออ
โอ้ยไม่น็อก
มันไม่น็อกมีคนไม่น้อย
นี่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 
Enemy there.
หลงว่ะ
เฮ้ย
Enemy. Reloading. Enemy there.
เฮ้ย ขาจะเลือกปืนนะดิ
Wicked
Double kill.
แล้วตอนแรกใครยิงอ๋อ
ผมนี่แหละ ผมนี่แหละ ขาจะเลือกปืน
Reloading.
ผมยืนอยู่ข้างหลังมัน โอ้พี่มีคนโดดอีกแล้วพี่มันไม่ตายไปเลยนะ
U A V support called in.
มาไวดรอปแล้ว
Reloading.
เฮ้ย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
The safe zone is shifting.
โอ้ยไม่โดนโว้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไหนไหน
Enemy there.
เรียบร้อย นายอยู่นิ่งให้เรายิงได้ไหมขอร้อง
Gas them.
เหมือนจะมีคนโดดมานะ
อืมโดดมาจากไหนวะ
Enemy there.
ชิบหายละ ผมไม่มีที่อยู่ ผมเป็น homeless
บนหัวหนวดตึกพี่
ใช่พี่ confirm นะ โดดอ่ะ มันโดด มันโดด ลงข้างล่างนะ
Loadout airdrop incoming.
อ้อมหลังมาแน่เลย
The safe zone has been redefined.
Enemy.
แน่แน่ลูกซองอะดิ
Wicked sick!
อ๋ออ้อมมาจินด้วย
ช่วยฝั่งนู้นเขาก่อนนะ
อ่ะไปไปกันดีกว่า
เงินก็สี่หมื่นแล้วนะ จะโดน report ซะก่อน
โดดมาแล้วคุณเนทโดดมาแล้ว
Re.
U A V support called in.
ไหนอยู่ที่ไหนบ้าง จะหมดแล้วนี่นะสิบคนเอง
อืม
เบรกแบ่งผมคิวบ้าง นั่น กูไม่ได้อีก <laughs> สนุกไหมแท็กเกอร์คนนี้ จะเกินไปแล้วนะ มันจะมีนะ
U A V support called in.
นี่ดี ครับ
เดี๋ยว ตรงนี้มีคนเหรอ
อยู่ไหนวะ
โดดอยู่นะ
อ๋อโดดอยู่ใช่ไหม
ผมโดนแท็กยังไงล่ะ ไม่ใช่ดิ
U A V support called in.
นี่น่าจะโดนใช่ไหมไม่ขึ้นชื่อแบบนี้เนี่ย
Heading to the target.
The safe zone is shifting.
พวกนี้น่าจะล่าเรานะ มาละ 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 เอ้ย ผมจะล่วง
ในไปนู่นละ
เคลียร์ตี้เราก่อนพี่
คนมาอืม
แล้วมันไปไหนวะ
นี่
U A V support called in.
เออตรงนี้เห รอ
Enemy there.
รำคาญและ
โอ้หาไม่เจอเว้ย
เรียกที่ซื้อของมาเลย
Enemy there. Enemy there. We're under attack.
เอาลูกหมด
ไหนวะ
Wicked sick!
ขอนะ เออไปเลย
อยู่ล่างเอ้ยล่วง
Using bandage.
คนหนึ่งวะ
อย่ารู้เหรอ
U A V support called in.
ข้างล่างหมดแล้วอ่ะ
Loadout called in.
อ๋อมาล่าค่าหัวตู้กันนี่เอง
The safe zone is shifting.
โอ้มีคนเรียก airdrop
Loadout airdrop incoming.
เรียบร้อยพลาด อีโมชั่นปีน
Reloading. Enemy there.
Double kill.
เนี่ย
ผมไล่วงอยู่นะ ไล่ขอบอยู่
Enemy there.
อืม
The safe zone has been redefined.
Enemy there.
เรียบร้อย ไม่ถือปืนวิ่ง
พร้อม
Enemy there.
เชี่ยอยู่อย่างกับเพื่อนเอา
Loadout airdrop incoming.
อ่าปล่อยไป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 เชี่ยวิ่งมาไม่ไม่ถือปืนเอามีดมาแล้วไม่ฟันด้วยโทษทีปืนพี่ลั่น
Yeah. Reloading.
อุ๊ย
Enemy there.
ยิงอะไรวะ มองตามองแทบไม่เห็นเลย
Enemy there.
The safe zone is shifting. U A V support called in.
อยู่ตรงนี้
Enemy there.
ข้างในอ่ะ
โอ้มา
Taking fire.
ซองเหรอ
Reloading.
จ้า
อ้าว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 
Eliminated.
Double kill.
เออ
The safe zone has been redefined.
เย
โดดมาก่อนพี่
้
มันโดดขึ้นไปบนหลังคา
Yes sir นี่ ยี่สิบคิวอ่ะ สุดยอด เอ็ม วี พี เรา สามคนก็แชมป์ได้
ขึ้นไล่คือแบบ
<laughs>